สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ คุณครูถามนักเรียนนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนทุกคนมีบ้านไหมคะ
มีครับ
มีสัตว์ทุกชนิดมีบ้านไหม
มี
มีต่างกันไปใช่ไหมคะมดมีบ้านไหม
มีครับ
มีบ้านของมดคือ
รูครับ
อันนี้บอกบ้านของมดคือรู บ้านของมดคืออะไร รัง
ใบไม้
อันนี้บอกรัง บ้านของ นก
กรง
รังนะคะ บ้านของหมูมีไหม
ข้อ
อยู่ในคอกถ้าเป็นหมูป่าล่ะ
ป่า
อยู่ในป่าใช่ไหมคะบ้านของเสือ
ป่า
อยู่ในป่าอ่ะ ทุกคนมีบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูมีมีเพลงเพลงหนึ่งบอกว่าทุกคนเนี่ยก็มีบ้านเหมือนกันแต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนแต่ละบ้านละบ้านมาอยู่รวมกันเราเรียกว่าอะไร
ครอบครัว
เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไร อ่าเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยในบ้านเราเราเรียกว่าอะไร ครอบครัวแต่ละครอบครัวตั้งบ้านอยู่ที่ไหน
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันอาจจะอยู่ในตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันใช่ไหมคะอ่าก็อ่าถ้าอยู่ในที่เดียวกันก็อาจจะเรียกว่าชุมชนหรือหรือหรืออะไร หมู่บ้านหรือตำบลอำเภอก็แล้วแต่หลายๆอำเภอมารวมกันก็เป็นจังหวัดใช่ไหมคะเราไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพัง อย่างน้อยเนี่ยทุกคนก็อยู่ในบ้านมีครอบครัวแล้วแหละนะคะวันนี้คุณครูก็มีเพลงเพลงหนึ่งเคยเปิดให้นักเรียนฟังแล้วให้นักเรียนดูแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปดูพร้อมกันนะคะเป็นเพลงเกี่ยวกับบ้านนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ บ้านของใคร บ้านของนักเรียนหรือบ้านของคุณครู อ้าวดูก็แล้วกันนะคะว่าเป็นบ้านของใคร
แสงทองส่องมา ทั่วท้องทุ่งนาอาราม พื้นดินชุ่มน้ำไม้งามแตกช่อสวัย หน้าแล้งไม่แล้งเพราะมีแรงใจ ชาวนาหน้าใส ทำไมอย่างที่พ่อสอน สานใจด้วยกัน ขยันสู้งานเต็มที่ แหลมทองถิ่นนี้ทรัพย์มีมากแท้แน่นอน โอ้ฟ้า ประทานพ่อมาคุ้มพร ย่ำบาทมาสอนแนวแกล้งดินเพื่อถิ่นแดนไทย น้ำหนึ่ง ดินสามตามพ่อบอก ผลิตดอกออกผลด้วยทฤษฎีใหม่ น้ำหนึ่งใจเดียวนะลูกไทย พ่อสอนไว้ ให้รู้รักสามัคคี พื้นดินถิ่นไทย จะมีที่ไหนเทียมเท่า ควานทองถิ่นเราใต้เงาร่มบารมี ลูกน้องบังคมสองสะดุดี บ้านของพ่อนี้คุ้มชีวีลูกไทยทุกคน ดอกออกผลด้วยทฤษฎีใหม่ น้ำหนึ่งใจเดียวนะลูกไทย พ่อสอนไว้ ให้รู้รักสามัคคี พื้นดินถิ่นไทย จะมีที่ไหนเทียมเท่า พานทองถิ่นเราใต้เงาร่มบารมี ลูกน้อมบังคมสองสดุดี บ้านของพ่อนี้คุ้มชีวิต ลูกไทยทุกคน
ชื่อว่าเพลงบ้านของพ่อนะคะนักเรียนฟังในเพลงแล้วเนี่ยบ้านของพ่อเป็นไงบ้าง บ้านของพ่อในที่นี้ก็จะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไร อ่าประเทศไทยของเรานะคะอ่าพ่อก็คือพ่อของแผ่นดินนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะคะ ในเพลงนี้กล่าวถึงอะไรบ้าง กล่าวถึงอะไรบ้างคะ เขาบอกว่าอ่าตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้กรลักษณ์บอกว่า อะไรนะคะเพื่อนๆตั้งใจฟังนะคะกรลักษณ์ตอบ
ทฤษฎีใหม่ครับ
ทฤษฎีใหม่ว่าไงทฤษฎีใหม่เป็นเป็น เป็นอะไรคะ เป็นแนว อะไรเอ่ยทฤษฎีใหม่นักเรียนเคยศึกษามาแล้วในกลุ่มสาระ
สังคมศึกษา
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมใช่ไหมคะทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริของใคร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมกรลักษณ์จำได้ไหมคะเพื่อนๆฟังนะคะ ช่วยกรลักษณ์ตอบด้วย เกี่ยวกับอะไรคะที่เราเคยวาดรูปกันคุณครูคุณครูพจนีก็เคยออกข้อสอบให้นักเรียน อะไรจัดสรรอะไรจัดสรรอะไรเกี่ยวกับการจัดสรรอะไร
พื้นที่
หรือจัดอ่าจัดสรรพื้นที่หรือจัดพื้นที่ อะไรคะในเพลงนี้ก็มีบอกไว้น้ำอะไร น้ำหนึ่งดิน ดินสามตามพ่อบอกใช่ไหมคะนั่นก็คือทฤษฎีใหม่นั่นเองใช่ไหม น้ำหนึ่งดินสามก็คือแบ่งพื้นที่ไปกี่ส่วน
สี่ส่วน
สี่ส่วนมีอะไรบ้างอ่ากรลักษณ์ พอแล้วแหละปรบมือดังๆให้กรลักษณ์ก่อนกรลักษณ์ตอบเยอะแล้วส่งไม้ส่งไม้อยากจะให้ใครตอบส่งไม้ได้เลยนะคะ อ่ะต่อต่อจากกรลักษณ์หน่อย ในเพลงนี้กล่าวถึงทฤษฎีใหม่ที่ทำให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ ดีใช่ไหมคะ พืชผลเนี่ยผลิดอกออกผลทำให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข